ครับผมนายอาชาวันนี้จะมาอธิบายคุณสมบัติของ เอนฮานซ์เมนต์มอสเฟตแบบ N-เชนแนล สังเกตสถานะของหลอด แอล อี ดี ตอนนี้หลอด แอล อี ดี ดับมอสเฟตจะยังไม่สามารถนำกระแสได้ กระแสจึงไม่สามารถไหลจากขา drain ไปยังขา dead ได้ซึ่งตามโครงสร้างของมอสเฟตแบบ เอนฮานซ์เมนขณะที่ไม่มีการกระตุ้นที่เกิดระหว่างขา drain และขาช็อตไม่ไม่ได้ต่อถึงกัน เมื่อใช้นิ้วแตะที่ขาเกต G ซ้ำกันหลาย ๆ ครั้งจะสังเกตว่าบางครั้งใช้นิ้วแตะ แอล อี ดี ก็จะติดตามจังหวะที่แต่เมื่อปล่อยนิ้วออก แอล อี ดี ก็จะดับ แต่บางครั้ง แตะแล้วก็ทำให้เกิดก็ดับบางครั้งก็ไม่ดับครับผมผม